สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับกลับมาพบกับแกงอ่อมกับช่วงเวลาดีๆ Well Life Entertain You by Triple Six Radio นะครับ Well Life ย่อมาจาก Wellness and Life Extension รายการของแกงอ่อมต้องการที่จะส่งมอบสาระความรู้ที่ทำให้คุณผู้ฟังอยู่ดีมีสุขและอายุยืนนะครับ วันนี้พบกันเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่หลายคนกำลังเลิกงานหรือบางท่านอาจจะถึงบ้านแล้วนะครับและที่สำคัญก็คือบางท่านกำลังรับประทานอาหารเย็น วันนี้สาระที่แกงอ่อมจะมาชวนพูดคุยเป็นเรื่องของน้ำดื่ม แต่ว่าน้ำดื่มในที่นี้ไม่ใช่น้ำปกติ หลายคนสนใจเรื่องของน้ำแร่ เพราะว่าหลายคนหาซื้อน้ำแร่ไว้ดื่มเป็นประจำ แล้วก็บางคนก็บอกว่าเอ๊ะน้ำแร่เนี่ยมันดีกว่าน้ำปกติ ซื้อไว้ทานที่บ้าน หรือบางคนก็ซื้อน้ำแร่ให้กับลูกๆดื่มเป็นประจำนะครับ วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับว่าน้ำแร่ต่างจากน้ำปกติยังไง และน้ำแร่จริงๆแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายมากน้อยเพียงใด แล้วการดื่มน้ำแร่ในปริมาณเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายหรือไม่ ใครบ้างที่ไม่ควรดื่มน้ำแร่ แล้วก็สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ต้องกินหยูกกินยาเนี่ยมีข้อควรระวังอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับน้ำแร่ วันนี้แกงอ่อมจะชวนพูดคุยถึงเรื่องน้ำแร่ที่มีความสำคัญ และเป็นประเด็นที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปถึงความจำเป็นและความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการบริโภคน้ำแร่ในชีวิตประจำวันครับคุณผู้ฟังกำลังอยู่กับแกงอ่อมนะครับ ช่วงเวลาของ Well Life Entertain You by Triple Six Radio วิทยุขอนแก่นรับฟังได้ที่ เก้าสิบจุดห้า เอฟ เอ็ม วิทยุร้อยเอ็ดรับฟังได้ที่ ร้อยเอ็ด เอฟ เอ็ม วันนี้ชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงน้ำแร่ น้ำแร่ต่างจากน้ำปกติยังไง คุณผู้ฟังหลายคนคงเคยซื้อหามาบริโภคมาดื่มกันนะครับ สำหรับคำว่าน้ำแร่นั้นคือน้ำที่มีแร่ธาตุอาหารมากกว่าน้ำปกติ ยกตัวอย่างเช่น ในน้ำแร่ก็จะมีพวกโซเดียม แคลเซียม แมกนีเซียม พวกซิลิก้า มีในปริมาณที่สูงกว่าน้ำดื่มปกติ พวกแร่ธาตุเหล่านี้นะครับ ก็เป็นแร่ธาตุที่พบจากแหล่งน้ำที่มีความแตกต่างกันของลักษณะภูมิศาสตร์ หมายความว่าแหล่งน้ำแร่ที่อยู่บนภูเขาของแต่ละภูมิภาคต่างๆ ของแต่ละประเทศย่อมมีแร่ธาตุ ย่อมมีสิ่งที่เป็นองค์ประกอบของดินของหินของแหล่งน้ำข้างใต้โลกเนี่ยแตกต่างกันออกไป ดังนั้นน้ำแร่จึงมักจะมีการระบุว่าได้มาจากแหล่งไหน ได้มาจากจังหวัดเชียงใหม่ ได้มาจากจังหวัดเชียงราย ได้มาจากจังหวัดระนอง ซึ่งลักษณะของภูมิศาสตร์ ผืนดิน พื้นผิวเปลือกโลกในแต่ละตำแหน่ง ย่อมมีความแตกต่างกัน ดังนั้นน้ำแร่ที่มาจากแหล่งน้ำแร่ก็จะมีปริมาณของแร่ธาตุ โซเดียม แคลเซียม แมกนีเซียม ซิลิก้า ในปริมาณที่แตกต่างกันออกไป องค์ประกอบของน้ำแร่นอกเหนือจากปริมาณแล้ว แร่ธาตุแต่ละชนิดก็อาจจะปรากฏหรือไม่ปรากฏในแหล่งน้ำแร่ที่ไม่ได้อยู่ในที่เดียวกัน ดังนั้นการดูองค์ประกอบของน้ำแร่ที่อยู่ข้างขวดที่เขียนไว้ในฉลากจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังเดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ร้านสะดวกซื้อ ลองดูที่ shelf ขายน้ำก็จะเห็นว่ามีน้ำปกติ มีน้ำแร่ แล้วก็มีน้ำผสมวิตามิน ขายให้กับผู้บริโภคจำนวนมากในปัจจุบัน ลองหยิบขวดน้ำแร่มาอ่านฉลากดูนะครับ ก็จะเห็นลักษณะของฉลากน้ำแร่มีความแตกต่างจากน้ำปกติ มีการระบุถึงแร่ธาตุที่เป็นองค์ประกอบในจำนวนที่เป็นมิลลิกรัมหรือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างออกไปจากน้ำดื่มตามปกติ เพียงเท่านี้คุณผู้ฟังก็จะรู้จักกับน้ำแร่มากขึ้นรู้จักกับองค์ประกอบของน้ำแร่ และที่สำคัญทำให้เราใส่ใจกับกรรมวิธีแหล่งที่มาของน้ำแร่มากยิ่งขึ้นครับ กลับมาพบกับแกงอ่อมในช่วงที่สามนะครับ กับช่วงเวลาของรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขนะครับ วันนี้ชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงน้ำแร่ หลายคนที่ซื้อหาน้ำแร่มาดื่ม ก็โดยหวังว่าน้ำแร่เนี่ยจะเป็นน้ำดื่มที่เป็นประโยชน์กว่าน้ำปกติน้ำแร่มีกรรมวิธีในการผลิตมีแร่ธาตุที่แตกต่างจากน้ำดื่มปกติ ก็เลยคิดว่าน้ำแร่น่าจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็อาจจะมีสรรพคุณอะไรบางอย่างที่ได้ยินโฆษณามา แต่ต้องบอกคุณผู้ฟังนะครับว่าน้ำก็เป็นอาหารปกติ ดื่มไปก็ไม่ได้มีผลในการป้องกันหรือว่ารักษาโรคนะครับ ซึ่งหลายคนก็จะมองว่าน้ำแร่เนี่ยมีประโยชน์แล้วก็พยายามที่จะซื้อหามาดื่มทดแทนน้ำปกติ บางคนเนี่ยก็อาจจะดื่มเยอะเกินความจำเป็นของร่างกายนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับว่าน้ำแร่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็จริง ซึ่งน้ำแร่เนี่ยจะมีประโยชน์มากๆในกรณีที่เป็นคนที่ออกกำลังกาย คนที่ทำงานอย่างหนัก คนที่สูญเสียเกลือแร่เนื่องจากว่าแร่ธาตุเกลือแร่ที่อยู่ในน้ำแร่เนี่ยก็จะช่วยปรับสมดุลร่างกายในคนที่สูญเสียเกลือแร่นะครับ แต่ว่าในคนที่ปกตินะฮะ เราเองก็ไม่ได้สูญเสียเกลือแร่เยอะขนาดนั้น บางครั้งเนี่ยถ้าหากคนปกติได้รับเกลือแร่มากเกินไป ร่างกายก็จะได้รับแร่ธาตุบางชนิดที่อาจจะเยอะเกินพอดี เนื่องจากว่าตัวแร่นั้นนะครับ ตัวเกลือแร่นั้นน่ะบางครั้งเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการทำงานรักษาสมดุลอวัยวะสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น เกี่ยวข้องกับการทำงานของไต เกี่ยวข้องกับการทำงานของหัวใจ เกี่ยวข้องกับงานทำงานของหลอดเลือด หรือการทำงานของอวัยวะระบบประสาทเป็นต้นนะครับ แร่ธาตุเกลือแร่แต่ละตัวเนี่ยโซเดียมแคลเซียมแมกนีเซียมแร่ธาตุอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันต้องอยู่ในปริมาณที่พอดีอยู่ในระดับที่สมดุลถ้าหากเราได้รับมากเกินไปมันก็เกินพอดีทำให้การทำงานของอวัยวะภายในร่างกายเนี่ยก็อาจจะผิดปกติได้นะครับซึ่งถ้าคนปกติที่ดื่มเกลือแร่ดื่มน้ำแร่เป็นประจำนะครับก็อาจจะทำให้ไม่ดีต่อสมดุลของร่างกายนะครับและบางครั้งเนี่ยบางคนก็จะบอกว่าการที่ดื่มน้ำแร่เยอะๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นนิ่วได้จริงเหรออันนี้ก็ต้องเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะครับว่าอาจจะมีมูลความจริงอยู่บ้างเนื่องจากว่าการขับปัสสาวะ ก็จำเป็นที่จะต้องการน้ำเยอะๆเพื่อเอาไปสลายเกลือแร่ต่างๆที่มันตกค้างในทางเดินปัสสาวะในกรวยไตเวลาที่เราเอ่อขับน้ำออกมาแล้วเนี่ยถ้าน้ำน้อยเนี่ยก็ทำให้ประสิทธิภาพของการขับน้ำปัสสาวะเนี่ยอาจจะลดลงเป็นต้นถ้าหากเราดื่มน้ำเช่นน้ำแร่เนี่ยที่มีปริมาณแคลเซียมสูงๆแคลเซียมเนี่ยมันเป็นไอออนประจุบวกที่มีประจุสองบวกบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะจับกับไอออนหรือสารบางอย่างทำให้เกิดการตกตะกอนได้ง่ายขึ้นซึ่งตะกอนที่ว่านี่แหละก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราบอกว่ามันเป็นนิ่วได้นะครับอันนี้ก็เป็นสาระที่เกี่ยวข้องกับน้ำแร่ซึ่งก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายและในขณะเดียวกันก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อสุขภาพได้ถ้าหากเราทานเยอะเกินไปเราดื่มน้ำแร่เยอะเกินไปทำให้ร่างกายเสียสมดุลหรือว่าบางครั้งเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่การเป็นนิ่วได้ครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับแกงอ่อมกับช่วงเวลาดีๆรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขกับ Triple Six Radio นะครับวันนี้ชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงน้ำแร่ประโยชน์ที่มีต่อร่างกายรวมทั้งผลเสียต่อร่างกายซึ่งอาจจะเป็นความเสี่ยงถ้าหากเราทานเยอะเกินไปนะครับแล้วช่วงที่ผ่านมาก็ได้พูดคุยถึงว่าถ้าหากเราดื่มน้ำแร่มากเกินความจำเป็นของร่างกายเนี่ยก็อาจจะทำให้การทำงานของระบบอวัยวะอย่างเช่นการทำงานของไตการทำงานของหัวใจและระบบประสาทเนี่ยเกิดความผิดปกติเนื่องจากว่าการได้รับเกลือแร่มากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้การทำงานของเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับระบบอวัยวะเนี่ยมีการทำงานที่ผิดปกติไปนะครับรวมทั้งการที่เราดื่มน้ำแร่เยอะๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้เนื่องจากว่าในน้ำแร่ของบางแหล่งเนี่ยก็อาจจะมีแร่ธาตุอย่างเช่นพวกแคลเซียมซึ่งมีประจุสองบวกเนี่ยถ้าแคลเซียมสองบวกมันสามารถจับกับสารบางอย่างแล้วเกิดการตกตะกอนได้เนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดนิ่วได้นะครับทีนี้พอพูดถึงการทำให้เกิดนิ่วหรือว่าการเกิดผิดความผิดปกติของร่างกายเนี่ยดังนั้นผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับผู้ที่มีอาการของโรคก็เป็นผู้ที่ไม่ควรดื่มน้ำแร่ยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงก็จะต้องมีการจำกัดปริมาณเกลือแร่จำกัดปริมาณเกลือที่บริโภคในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับ ผู้ป่วยที่มีโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเวลาไปโรงพยาบาลคุณหมอก็มักจะแนะนำเสมอครับว่าเฮ้ยให้จำกัดเกลือนะอย่าทานของเค็มมากเกินไปเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ว่าห้ามไม่ให้กินเกลือแต่เพียงอย่างเดียวพวกน้ำปลาพวกซีอิ๊วพวกซอสอะไรก็ตามแต่ครับที่เป็นของที่มีแร่ธาตุที่เป็นองค์ประกอบอยู่ด้วยพวกซีอิ๊วซีอิ๊วดำพวกซอสพวกเครื่องปรุงทั้งหลายเนี่ยก็มักจะมีเกลือพวกโซเดียมเป็นองค์ประกอบนะครับดังนั้นคนที่เป็นโรคไตอยู่แล้วคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงคนที่เป็นโรคหัวใจก็ไม่ควรดื่มน้ำแร่นะครับแล้วก็คนที่มีระบบแร่ธาตุที่ผิดปกติการดูดซึมแร่ธาตุที่ผิดปกตินะครับก็ไม่ควรดื่มน้ำแร่ควรที่จะเลือกดื่มน้ำเปล่าที่สะอาดน้ำธรรมดาน้ำปกตินี่แหละครับก็เป็นทางเลือกในการเพิ่มปริมาณน้ำเพิ่มปริมาณของเหลวให้กับร่างกายนะครับก็ต้องบอกคุณผู้ฟังนะครับว่า ของบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนแต่ว่าถ้าเรามีความผิดปกติหรือว่าอวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในสภาวะที่สมดุลหรือว่าเรามีโรคประจำตัวอยู่แล้วโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคไตแล้วก็โรคที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของระบบการควบคุมสมดุลของแร่ธาตุเกลือแร่ในร่างกายก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำแร่นะครับ คุณผู้ฟังอยู่กับรายการ Well Life กับแกงอ่อมนะครับวันนี้ชวนพูดคุยถึงสาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคน้ำแร่หลายคนสนใจเรื่องของน้ำแร่สามารถที่จะซื้อหาได้ง่ายขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็น้ำแร่ที่ขายอยู่ตามร้านสะดวกซื้อตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็มีหลายยี่ห้ออย่างที่พูดคุยตอนแรกนะครับน้ำแร่ก็คือน้ำที่มีแร่ธาตุมากกว่าน้ำปกติอาจจะมีแร่ธาตุพวกโซเดียมแคลเซียมพวกซิลิก้าพวกแมกนีเซียมเนี่ยในปริมาณที่สูงกว่าน้ำปกติซึ่งปริมาณและก็ชนิดของแร่ธาตุนั้นก็ขึ้นกับว่าน้ำแร่เอามาจากแหล่งไหนซึ่งแต่ละแหล่งแต่ละสถานที่แต่ละบ่อน้ำแร่ก็จะมีแร่ธาตุแตกต่างกันออกไปขึ้นกับลักษณะทางภูมิศาสตร์ของแต่ละแหล่งน้ำแร่นั้นๆนะครับซึ่งน้ำแร่เนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายในการช่วยปรับสมดุลในกรณีที่เราสูญเสียน้ำแร่เช่นในการออกกำลังกายหรือคนที่ออกกำลังกายทำงานอย่างหนักนะครับก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการชดเชยเกลือแร่ที่สูญเสียไปแต่ว่าเกลือแร่สำหรับบางคนก็อาจจะไม่จำเป็นเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้สูญเสียเกลือแร่และที่สำคัญในการปรับสมดุลของร่างกายของคนที่อาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วคนที่เป็นโรคความดันโลหิตคนที่เป็นโรคหัวใจหรือว่าผู้ที่มีความผิดปกติของโรคไตก็ไม่ควรดื่มน้ำแร่เนื่องจากว่าเราเองก็ไม่ทราบว่าในร่างกายของเรานั้นมีปริมาณแร่ธาตุอะไรที่สูงเกินปกติหรือมีปริมาณแร่ธาตุอะไรที่ต่ำกว่าปกตินะครับซึ่งในคนที่มีระบบแร่ธาตุที่ผิดปกติอยู่แล้วนะครับก็ควรตรวจเช็คแล้วก็สามารถที่จะพบปะ พูดคุยนะฮะ สอบถามแล้วก็คัดกรองกับคุณหมอเพื่อให้แน่ใจว่าในโรคประจำตัวที่คุณเป็นอยู่นั้นเนี่ยมีความจำเป็นหรือว่าจะต้องมีการจำกัดน้ำดื่มเกลือแร่มากน้อยเพียงใดนะครับแต่ทางที่ดีสุดเนี่ยก็ควรที่จะดื่มน้ำเปล่าน้ำสะอาดน้ำธรรมดาปกติก็จะดีกว่านะครับซึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็จะต้องไปพบหมอนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยก็อาจจะได้ยากลับมากินนะครับการกินยาในบางครั้งยาบางตัวเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถกินร่วมกับน้ำแร่ได้ไม่ค่อยถูกกับน้ำแร่เป็นต้นเนื่องจากว่าในน้ำแร่เนี่ยมีแร่ธาตุมีเกลือแร่มีพวกประจุไอออนเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ไอออนบางชนิดเนี่ย สามารถที่จะจับตัวกับยาได้ซึ่งน้ำแร่เนี่ยบางครั้งคุณสมบัติของมันเนี่ยคล้ายๆกับนมบางครั้งการกินยากับนมเนี่ยก็จะทำให้เกิดการยับยั้งการดูดซึมหรือว่ามีผลต่อประสิทธิภาพการออกฤทธิ์ของยาได้เพราะว่ายกตัวอย่างเช่นแร่ธาตุแคลเซียมที่อยู่ในนมเนี่ยก็อาจจะจับยาทำให้ยาตกตะกอนยาไม่ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย และก็เป็นผลไม่ให้เกิดการรักษาโรคให้มันหายขาดได้น้ำแร่ก็เช่นเดียวกันครับถ้าเผื่อเราดื่มน้ำแร่แล้วก็เรากินยาไปพร้อมๆกันยาบางตัวเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่ายามันตีกันก็คือยามันไปจับกับน้ำแร่ทำให้การรักษาที่คุณหมอสั่งจ่ายยาเนี่ยมันไม่เกิดประสิทธิผลทำให้โรคเนี่ยไม่หายไปเนื่องจากว่าน้ำแร่อาจจะขัดขวางการทำงานการออกฤทธิ์แล้วก็การที่ยาถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนะครับจะกินยาหรือว่าจะรักษาโรคอะไรก็ตามแต่น้ำที่ดีที่สุดคือน้ำเปล่าที่สะอาดครับผม เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขกับแกงอ่อมนะครับวันนี้นำสาระความรู้เรื่องราวของน้ำแร่มาฝากคุณผู้ฟังนะครับจากตอนเริ่มต้นนะครับที่ชวนคุณผู้ฟังได้รู้จักกับคำนิยามของน้ำแร่ว่าเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุอาหารมากกว่าน้ำปกตินะครับแล้วก็น้ำแร่เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายในการช่วยปรับสมดุลที่เราสูญเสียเกลือแร่ไปนะครับอย่างเช่นคนที่ออกกำลังกายคนที่ทำงานอย่างหนักนะครับแต่บางครั้งเนี่ยการที่คนเราในสภาวะปกติดื่มน้ำแร่มากเกินไปดื่มเป็นประจำนะครับมันก็อาจจะไม่ดีต่อสมดุลของเกลือแร่ในร่างกายทำให้ร่างกายรับเยอะเกินไปรับน้ำแร่เยอะเกินไปก็อาจจะทำให้ระบบของร่างกายผิดปกติได้นะครับซึ่งการดื่มน้ำแร่ที่เยอะเกินไปนะครับบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีผลทำให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพบางครั้งก็อาจจะทำให้เกิดการตกตะกอนของนิ่วได้นะครับซึ่งน้ำแร่มีปริมาณแร่ธาตุยกตัวอย่างเช่นแคลเซียมซึ่งเป็นประจุสองบวกเยอะๆเนี่ยถ้ามันจับกับสารบางอย่างมันก็อาจจะทำให้เกิดการตกตะกอนได้หรือในกรณีของแคลเซียมซึ่งมีประจุไอออนสองบวกเนี่ยถ้าเรากินยาบางชนิดที่มันสามารถจับตัวกับแคลเซียมได้ ยาก็จะถูกจับอยู่ในทางเดินอาหารทำให้ยาตกตะกอนยาก็จะไม่ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายซึ่งก็ไม่เป็นผลดีต่อการรักษาโรคนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเวลาที่เราดื่มเกลือแร่นะครับโดยเฉพาะกรณีที่ผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับโรคไตโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจหรือว่าโรคที่มีความผิดปกติของระบบแร่ธาตุในร่างกายก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำแร่หรือถ้าต้องการจะดื่มน้ำแร่จริงๆก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ประจำตัวนะครับเจ้าของไข้หรือคุณหมอก็จะดูว่าในปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ของโรคระดับความรุนแรงของโรคที่คุณผู้ฟังเป็นอยู่เนี่ยมันจำเป็นต้องจำกัดเกลือแร่หรือเปล่าถ้าเลี่ยงได้มันก็อาจจะดีต่อร่างกายนะครับอันนี้ก็จำเป็นที่ต้องพูดคุยกับคุณหมอนะครับสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวแต่ถ้าเป็นคนปกติทั่วไปนะครับถ้าออกกำลังกายถ้าสูญเสียเกลือแร่ในร่างกายเนี่ยก็อาจจะดื่มน้ำแร่บ้างประปรายแต่ไม่ใช่ต้องดื่มน้ำแร่เป็นประจำทุกช่วงเวลาไม่ใช่ดื่มทุกวันวันหนึ่งหลายขวดแบบนี้เป็นต้นดื่มจนดื่มแทนน้ำปกติบางครั้งก็อาจจะไม่จำเป็นเพราะว่าเกิดการได้รับเกลือแร่ที่มากเกินไปนะครับวันนี้ก็พูดคุยถึงน้ำแร่ แต่ในตลาดทุกวันนี้นะครับคุณผู้ฟังก็จะเห็นเรื่องของขวดน้ำดื่มเครื่องดื่มที่บรรจุพวกสารสกัดสมุนไพรน้ำดื่มเครื่องดื่มที่บรรจุตัววิตามินไม่ว่าจะเป็นวิตามิน ซี วิตามิน เอ วิตามิน อี หรือว่าสารอาหารบางอย่างที่เป็นที่ดึงดูดใจนะครับว่าเมื่อเราได้ดื่มเครื่องดื่มสินค้ายี่ห้อนี้ก็อาจจะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้รับปริมาณแร่ธาตุเกลือแร่วิตามินที่สอดคล้องเหมาะสมกับความต้องการแต่บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะจำเป็นต้องอ่านฉลากให้แน่ชัดนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยควรจำกัดการบริโภคไว้ที่กี่ขวดเนื่องจากว่าความต้องการเกลือแร่ของร่างกายเนี่ยก็อาจจะสูงหรืออาจจะต่ำแตกต่างกันออกไปขึ้นกับสภาวะของร่างกายแล้วก็โรคประจำตัวที่เป็นอยู่นะครับเอาละครับวันนี้แกงอ่อมชวนพูดคุยถึงสาระที่เกี่ยวข้องกับน้ำเกี่ยวข้องกับการบริโภคน้ำแร่นะครับซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็อาจจะหลงลืมหรือว่าไม่ได้คิดว่ามันสำคัญนะครับก็อยากจะนำมาบอกเล่าอยากจะชวนคุณผู้ฟังนะครับที่สนใจดื่มน้ำแร่หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็หยิบดื่มเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้สังเกตฉลากแล้วก็ไม่ได้ตระหนักถึงสิ่งที่มันอาจจะเป็นความเสี่ยงบ้างนะครับก็เลยคิดว่าการพูดคุยถึงเรื่องน้ำแร่เนี่ยก็จะทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยปรับการบริโภคน้ำแร่ในแต่ละวันแล้วก็สามารถที่จะบอกเล่าให้กับเพื่อนๆหรือว่าให้กับลูกหลานได้เข้าใจถึงน้ำแร่ได้มากขึ้นนะครับวันนี้เต็มอิ่มกับรายการของแกงอ่อมสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องยุติช่วงเวลาของ Well Life ไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ